สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้ผมตุ้ยแมดทอยก็มีของเล่นเด็ดๆนะครับ มานำเสนออีกแล้วครับ เขาเป็นโดรนติดกล้องนะครับผมระดับโปรกันเลยทีเดียวนะครับผมที่สำคัญยังมีจอที่รีโมทด้วยนะ ตัวนี้เป็นโดรนไซส์ยักษ์ไซส์ใหญ่ ที่เรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ของเล่นนะ เป็นกึ่งๆใช้งานจริงจังได้เลยนะ ตัวนี้ออปชั่นไฮไลท์หลักก็คือนี่ที่ชอบที่สุดเลย ตรงหน้าจอนี่เห็นไหมครับ หน้าจอเนี่ยไม่ได้แค่ว่าถ่ายอย่างเดียวนะ แต่เราสามารถกดดู replay ได้ แล้วก็เขาสามารถส่งสัญญาณเสียงมาให้ได้ด้วยนะ ที่สำคัญนะ ราคาไม่ถึง 10,000 บาทครับ แต่เราสามารถได้โดรนที่เป็นระดับโปรนะฮะ ที่มีระบบบินกลับได้เองนะ ว้าว เพื่อนๆได้ยินไม่ผิดนะ บินกลับได้เองครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันดูว่าจะเป็นยังไงกับโดรนไซส์ใหญ่ลำนี้นะ ชื่อเจ้า The Real Time FPV นะครับ Real Time FPV Drone นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะลองมาสตาร์ทเครื่องกัน ตัวนี้เป็นปิดเปิดไฟนะ นี่เห็นไหม ปิดเปิดไฟ นี่ ปิดเปิดไฟแล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะ ถ้าเรากดครั้งเดียวเขาจะไม่ติด เราต้องกดค้างไว้ยาวๆนิดนึงนะ นี่มาแล้วเห็นไหมครับ ว้าว โหลดไวมากเลยครับ เห็นไหมได้ยินเสียงไหม เรียกนี่ตัวนี้นะ ตัวกล้องเนี่ยเขาจะมีไมโครโฟนอยู่ฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมครับ เราสามารถลดเบาเสียงไมโครโฟนได้นะ คือมันเด็ดตรงนี้แหละ แทนที่ว่าเราไม่ได้ถ่ายแค่ภาพอย่างเดียวนะ แต่ว่าเราสามารถที่จะบันทึกเสียงได้ด้วย ว้าว มันเจ๋งมากๆเลยนะลำนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูโฟกัสกันตรงรีโมทกันนิดนึงนะ ก่อนบินนะ ตัวนี้ก็ถือได้ว่าชอบที่สุดก็คือม่านบังแดดนะครับ ตัวม่านบังแดดตัวของเขาเนี่ยสังเกตดูนะ เป็นระดับโปรเหมือนระดับโปร 4-5 หมื่นเลยนะเนี่ยที่มีม่านบังแดดเนี่ยตัวนี้แถมมาให้เลย 5.8 กิกนะ ตัวนี้ 5.8 กิกคือขึ้นไกลมากๆครับ แล้วก็เราสามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องมากลัวว่าเอ๊ะคลื่นจะหลุดหรือเปล่า เพราะว่าคลื่นนี่เสาอากาศเนี่ยให้ดูนะ ว้าว มีถึง2เสากันเลยทีเดียว โอ้โห ธรรมดาซะที่ไหน โดรนรุ่นอื่นนะเขามีแค่เสาเดียวของยี่ห้อนี้เขาให้มา2เสากันเลย แล้วก็สามารถกด replay กดดูเป็นภาพ stop อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ เปลี่ยนเกียร์แล้วก็กดปุ่มตีลังกาได้เลยครับ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราจะมาบินกันเลยดีกว่า Let's go สตาร์ทเครื่องกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาบินกันนะ เราสามารถถ่ายเป็นคลิปวิดีโอก็ได้ หรือถ่ายภาพนิ่งก็ได้นะครับ โดยที่กดปุ่มตัวนี้นะ record นะครับผม โอเค start 3 2 1 let's go ว้าว โอ้โห บินนิ่งมากๆเลย โอ้โห เด็ดมากๆ ว้าว โอ้โห นิ่งจริงครับ นี่กลับลำ เอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้นะ นี่เอียงซ้ายเอียงขวา ว้าว เท่มากเลยอ่ะ โอ้ย สุดยอด โอ้โห นิ่งมากๆ เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ โอ้โหแบบ ถูกใจมากๆเลย เนี่ยโอ้โห มีเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะ ตัวนี้เปลี่ยนเกียร์ ไปดิโอ้โห วู้ วู้วู้วู้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าปุ่ม go home นะ หรือ a key to return นะครับผม คือปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้นะครับผม เขากลับบ้านเอง เดี๋ยวเขาจะกลับยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ let's go สมมติผมบินไปแล้วนะ บินไปละ โอเค กดปุ่มกดทีที่ไม่ทันนี่ เห็นไหมครับ กลับได้เองครับ คือปุ่มนี้เขาจะเป็นลักษณะกลับมาหาจุดตั้งต้นที่เขาสตาร์ทนั่นเองนะครับผม เอาใหม่ให้ดูใหม่อีกรอบนึง กล้องนี้สามารถปรับได้นะ เป็น HD นะครับ HD Camera นะฮะ คือปรับขึ้นลงแล้วก็อะไรนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราทดสอบกัน สมมติว่าเราบินไปไกลๆนะ สมมุตินะ แล้วเราต้องการให้เขากลับบ้านเองนะครับ ก็เราก็แค่กดปุ่มนี้นะ กดปุ่มนี้นะ เนี่ย เห็นไหมครับ คือพูดง่ายๆว่า เขาอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะเป๊ะมากๆ เหมือนตัวลำหลายๆหมื่น เหมือนพวกดาวเทียมอย่างนั้นนะครับ แต่ว่า ลักษณะแบบนี้ครับ เขาก็จะเป็นลักษณะของการ ที่จะคือเขาขึ้นทางไหนเขาก็จะกลับทางนั้นนะครับผม เป็นการแบบเป็น auto มากกว่าระบบ auto นะครับ ซึ่งผมชอบตัวนี้มากในราคา ไม่ถึงหมื่นครับ แต่ทำได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ กับเจ้าตัวโดรนลำนี้นะครับ แล้วกล้องที่ผมบอกคือเนี่ยเห็นสังเกตดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยจุดสัญญาณนะครับเขาจะเป็นทรงเห็ดนะครับ ทรงเห็ดเนี่ยคือสัญญาณมันจะไกลมากสำหรับคนที่เล่นโดรนเป็นประจำเล่นรุ่นโปรเป็นประจำจะรู้เลยว่าพวกลักษณะของแบบนี้นี่คือ ไกลสุดยอด แบบนี้หายห่วงแน่ๆครับ แล้วตัวนี้นะ เราก็สามารถที่จะเขามีลำโพง ตัวนี้เห็นไหมครับ มี memory card ครับนี่ ให้ชมนะ นี่เห็นไหม มี mem card แถมให้4 กิกครับ แต่เราสามารถไปเพิ่มเองได้นะ ตัวนี้ ไฟล์ภาพทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นไฟล์คลิปวิดีโอหรือภาพเขาก็จะเซฟลงกับหน้าจอนี้เลยนะครับ ตัวนี้เด็ดมากๆนะ โอเค ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ นอกนั้นก็จะคล้ายๆโดรนทั่วๆไปครับ ที่ตัวนี้ก็คือขึ้นลงเลี้ยวซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังเอียงซ้ายเอียงขวา ปุ่มนี้เป็น speed ถ้าเกิดว่าลมแรงขึ้นเราก็กดปุ่มนี้ มันก็จะสู้ลมได้ดียิ่งขึ้น ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มตีลังกา ปุ่มตีลังกาคือว่าเป็นการม้วนตัวตีลังกาแบบ auto ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราบินสูงมากๆเรากดปุ่มนี้ แล้วเราโยกเนี่ยเขาจะตีลังกาเล่นท่าได้ ค่อนข้างจะเท่มากๆเลย โอเค แล้วก็นอกนั้นเนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะ ตรงรีโมทเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยเขาให้แบตเตอรี่พร้อมที่ชาร์จอยู่แล้ว แต่ตรงรีโมทเราต้องซื้อถ่านเอง แต่กับยี่ห้อนี้ไม่ต้องครับ ตัวนี้เขาจะให้ถ่านแบบชาร์จได้นะครับ พร้อมกับที่ชาร์จเนี่ยแถมให้เลยนะครับ แล้วยังไม่พอนะ ตรงนี้เราสามารถใส่หูฟังได้ครับ ว่าเวลาเราบินเราต้องการได้ยินเสียงจากพื้นดินนะฮะว่า เสียงเป็นยังไงบ้างเราก็สามารถใส่ได้โดยที่คลื่นเสียงเราไม่ต้องมีลำโพงไปเสียงรบกวนใครนะครับ ไฮไลท์หลักนะที่ผมชอบมากก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เราสามารถต่อไฟล์เนี่ยเข้ากับโน้ตบุ๊กได้ครับ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆลองนึกดูสิเกิดเราต้องการไฟล์ภาพที่ยิงตรงไปหามอนิเตอร์นะฮะ ยิงตรงสู่มอนิเตอร์หรือว่าสู่โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องดัดแปลงครับ เพราะว่าโดรนที่แต่ก่อนที่เวลาเราเสียบสายอย่างเงี้ย ราคาเขาจะแพงมากครับ แต่ตัวนี้คือเขาให้มาเลย ผมถือได้ว่าเขาทำรูสล็อตสำหรับเสียบช่องอย่างนี้ไว้ให้เนี่ย เยี่ยมสุดยอดจริงๆ คุ้มค่ามากๆครับ อย่าลืมแล้วกันนะ สำหรับเจ้าตัวโดรนลำนี้ครับ หากท่านใดสนใจนะครับ โทรสั่งกับตุ้ยแมดทอยได้เลยนะ ที่เบอร์ตามนี้เลยนี่ 084-764-6457 ย้ำนะครับ 084-764-6457 ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.madtoy.com ย้ำนะ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมนะ อยากได้โดรนคุณภาพดีๆ นี่มีรุ่นนี้มีการ์ดกันกระแทกให้ เวลามือใหม่เล่นนี่ก็สามารถที่จะอุ่นใจได้ด้วยว่า เอ๊ะ มอเตอร์เขาจะชนนู่นชนนี่หรือเปล่าไม่มีทาง รับรองปลอดภัยอุ่นใจสุดๆ ยังไงโทรสั่งกับตุ้ยแมดทอยได้เลยละกัน สินค้ามีจำนวนจำกัด วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า รักนะแฟนคลับทุกๆคน จุ๊บจุ๊บจุ๊บเย้ บ๊ายบาย เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด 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 ครับก็ เราก็ใช้เวลาเดินจาก ถนนหน้าถนนใหญ่นะครับ ก็ประมาณ 5 นาทีได้นะครับ ประมาณ 5-7 นาทีนะครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่มาประมาณครึ่งทางนะก็หนทางยาวไกลนะครับ แต่ว่าสังเกตดูนะว่าทุกทางทุกที่นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเจอเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมตามฉากหลังตรงนี้นะครับ ก็เราจะเจออีกเรื่อยๆครับสวยๆทั้งนั้น เดี๋ยวไงเดี๋ยวยังไม่อยู่แค่นี้แน่นอนเดี๋ยวเราเดินอีก สู้ต่อไป let's go
Cosa è successo? Appunto, io pensavo si dovesse fare.